สินพอดีเลย ซิมกะหรี่ห้าดาวหน่อยจะแซ่บขนาดไหน อืม แซ่บมากละมุน ฝีมือมากครับ ห้าดาวสมชื่อไปแล้วนะพี่ แซ่บมาก มันจะเด้งกรุบๆเลยครับผมอย่าหากุ้งหากุ้งให้ดู โอ้โห แซ่บมาก โอ้โหน่ากินมาก
เสก
โอ้มีสมรักด้วยสุดยอดเลย
สำลักไม่ได้โม้
เสียงสุดยอดเลย
ไม่ได้โม้ คนลำคนลำมูล
โอ้ ของแท้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นั่นเลย
ครับผม นี่ครับเจ้าของร้านครับ ปาวันกับมี่ไหม ผู้ใดนี่พี่นี่
โอ้ จำชื่อเขาไม่ได้ดารา
บอก
อันนี้พลดอนศรีพันธ์
<laughs> แม่นครับชอบติดตามเลยครับพระดอน
พลดอน
เก่งมาก
เสกโลโซ
สองครัวดีกว่ากันนะครับ
เครื่องสิงเลย
สิงขวดหนึงสิงขวดหนึง
รุ่นครอบครัวใหญ่เขาเจ้าสุดยอดเลยครับวางแผนการเฮ็ดอาหารไม่ต้องห่วงเลย นำสาวไปด้วยชื่ออะไรครับ
ตัวเอง ใครครับ
ผัวเขามาแล้ว บรรยากาศห้าดาวขอนแก่นครับ
ใช่
เอาพี่โจที่มานั่งเป็นเพื่อน โอ้เสียงนกแวะสวยมากเลยนะครับ
นกเจ้าถิ่น
เออ ครับตึกสวยด้วย
วันนี้เรามีเมนูผลไม้
ผลไม้ก่อนครับ
อ่าผลไม้เบาๆก่อน
บำรุงสุขภาพหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาหมักใส่นี่กับพ่อแห้งแล้วนี่ครับนี่
ส้มโอส้มโอ ส้มโอนี่มีมีหลายสีอ่ะมีสองสีอ่ะ มีเนื้อแดงกับเนื้อขาวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาจิ้มกิน
เนื้อขาวมันจะเป็นบักนาวแล้วเนื้อแดงดี
ไม่ไม่ส้มโอเนื้อขาวก็มีแต่นี่พันธุ์เนื้อแดง
ๆบอก
อืม
หวานบ่หรือว่าสุ่ม
อืมหวานหวาน
อาจจะทายผมกันนะ
ได้อยู่ อืม หวานเปรี้ยว ได้อยู่เนาะมันนิ่มอยู่
แร่ธาตุเข้ามาในร่างกายสดชื่นเลย
เออ
ยอดมาก
สวงเลยสวงเลยนี่ เสนอผลงานเพลงอะไรครับวันนี้ครับ
เสมอ
เสมอเหรอหมดเวลาหน้าจอเอาเท่าไหร่
เวลาพระเจ้าแผ่นดิน
สองนาทีพอ
เจริญเจริญ
อ่ะห้านาทีโอเคได้
สลองบัลลังก์ไหม ไหนคืออยู่ อ๋อครับ ไม่กล้าสับออกไปเดี๋ยวมันจะหล่น ครับดูครับความสูง
หนุ่มอีสาน เดี๋ยว
เก้าบาท
ลงเลย ใครที่ไม่มีแฟนที่ไม่มีแฟนชูมือขึ้นมาคนโสดคนโสดคนโสดชูมือขึ้นมาไม่มีคู่ชูมือขึ้นมา
เย็นเจี๊ยบเลยข้างๆ
ไข่เยี่ยวม้าหนึ่งนะคะ
ใส่ถุงเหรอลูก
ใส่ถุงหมดเลย
ฮะใส่ถุงหมด
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแม่เอา
นะครับ ก๋วยจั๊บ สั่งข้าวเปียกครับแต่โอ้โหต้ม อ๋ออันนี้น่ากินที่สุดเลย อุ้ย ข้าวต้มก็มีนะครับเนี่ย
เจ้าครับผมน้ำกัน
สุดอันนี้เป็นแบบก๋วยจั๊บ อืม ว้าว
อร่อยครับอร่อยครับ ร้านข้าววันนี้ที่ขอนแก่น
ขอนแก่นขอบคุณครับ อืม ชอบมาก เหมือนแบบ เล้ง แซ่บมาก กำลังผัดเลยชอบเลยครับมาขอนแก่นต้องผัด กะเพราไร้น้ำมันนะครับพี่แรก ตลาดคำไฮหน้าตลาดคำไฮ <laughs> ไปแล้วพี่ผมครับ ครับผม นะครับแม่ร้อนเลี้ยงแบบ จิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อนประมาณนั้นนะครับผม ขอบคุณครับ เป็นสาวในเมืองแล้ว โอ้โหน่ากินมาก มากครับวันนี้
นี่เนื้อเนื้อออสเตรเลีย
เออ
ออสเตรเลีย
แต่ผมมาญี่ปุ่นออสเตรเลียแห่งแรงเว้ยคนไปอยู่แต่ริมทะเล แต่เราไม่มีไฟเนาะ
อร่อยอร่อย
ตอนนี้รอแล้ว พี่ชายกับบ่ลื่นกันไหลครับประมาณสองปี หน้าตายังหล่อมากเลย ลุยลุยลุย ขอบคุณครับ
เอาเลยไปเลย ชิมเลย
น้ำจิ้มขวดอีกแล้วครับคุณนิดอยู่บ่ครับ
โอ้
ร้อนเลย
ยแต่ตอนใหญ่ๆสวัสดี
คิดฮอดแม่เด้อทีนี้ครับ แต่แม่ร้อนอินเตอร์ก็แม่ผมอยู่แม่ผมยังโบราณ แต่เขาจะชอบแบบนั้นนะครับ
มีใหญ่มีหนองอีกคนเนาะ
มีพี่ชายคนหนึ่งครับ สายทหารเพิ่นใหญ่มา ท้องถิ่นนี่คือ
เอาให้อิ่มเลย
สายซื่อตรงก็มีบ่รับเมียงมีแต่หนี
ใส่แบบ
เป็นแค่เพียงนักสะสมรูปภาพเธอถึงละมาดูเพ้อฝันแต่ทุกวันมันก็สุข
น่าแซ่บอีหลีครับผม ครับทางนี้
เบื้องหลัง
แซ่บมากครับ
ได้เบื้องหลังเบื้องหน้า มันยังห่อนอยู่บ่แม่นบ่
นัวมาก
โอ้ยแซ่บ
น้ำซุปก็เจ้าดีเลยเด้อเฮ็ดเองแต่ก่อนนี่ผมจะเอางากับไข่ลงหลายๆ
ไข่
เขียว
ต้องไข่
มันยังห่อนอยู่
อันนี้เหล้าจีนพอมันแซ่บ
แล้วมันเรื่องเอาไม่ไม่
จะแซ่บมากขนาดไหน
ของแท้
แซ่บมากพี่ขอบคุณที่ท้องปองมาเลยครับ
ครับครับ ของแท้ สายเส้นจริงๆอ่ะ
สิ่งพอดีเลย
ขาดผักหนึ่งขาดผักขาด
แบบนี้ครับชอบแบบนี้ จากไข่เหนียวถอยออกน้อย อ๋อ ตู้เย็น ตู้เย็น เพียบเลย
เดี๋ยวส่งมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวส่งมาขอบคุณที่ดูความไกล กลับมาพักลม
เจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ ดูแปลก เห็นก็เลยสนใจ เห็นก็แปลกแปลก
บอกสาวบอกสาวเป็นคนดีบอกไปที่น้องนี้เขาสัญญา บอกสาวบอกสาวเป็นคนดีบอกไปที่น้องนี้เขาสัญญา บอกใจไปใจว่า บอกใจไปเขาว่า ขายหัวหน้าฟ้า
ขอบคุณครับเฮียผม คนนี้คนหน้าตาดีที่สุด เอาโก้
เอาเนื้อตาน้องเคยมามันเอามาตอนสาม สองแม่แก้มสองยี่สามสี่
เอาครับ เดี๋ยวเขาชมบรรยากาศกันนะครับ
Here we go another round with the flow. I got some dough, you better know. I got the money in my soul. ฉันก็รู้ว่าเธอต้องการอะไรเธอไม่จำเป็นอะไรตามว่าฉันเองก็พอเข้าใจที่เธอจะบอกว่าฉันนั้นอันตรายแต่ว่าฉันไม่ได้อันตราย Baby girl let me grind in my soul, grind in your soul. ฉันเองก็รู้ว่าฉันยากและเธอก็คงจงใจที่เธอทำมันลงไปเธอก็รู้ดีใช่ไหมเพราะเธอรู้ดีแค่ใจมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเธอถ้าเธอพร้อมก็
ยังครับ เอาเบียร์ โอ้ สวยเลยครับผม เหมาะสมกับการปาร์ตี้ เขาจะเลิกแล้ว โอ้ โอ้ขอบคุณครับผม เอาหมูปิ้งมาเฟียครับผม ผมว่ามีแต่มาม่ามาเฟีย ไปลองเลยครับตอนนี้